อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปล่อยวางความคิดฟุ้งซ่าน ชำระล้างสิ่งที่ยึดติดอยู่เสมอ คือการพัฒนาก้าวหน้าอันแท้จริง โดยธรรมชาติ บรรดาสิ่งที่ต้านทานได้ยากที่สุด คือความอ่อนโยน เมื่อใช้ความอ่อนโยนและสงบนิ่งไปแก้ไขปัญหา ทุกสิ่งจึงราบรื่น ไร้ผลข้างเคียง หากมีมรรควิธีในการฝึกฝน จะต้องเป็นความซื่อสัตย์จริงใจอย่างแน่นอน เมื่อคนคนหนึ่งเปิดเผยด้วยความซื่อสัตย์จนถึงที่สุด สำหรับเขาไม่มีอะไรที่ทำร้ายเขาได้ เมื่อเวลาค่อยๆวิ่งไปข้างหน้า ปัญหาจะค่อยๆคลี่คลาย ในปัจจุบันขณะ ขอเพียงทำจิตให้สงบ ปฏิบัติงานที่อยู่ตรงหน้าให้ดี เป็นวิธีรักษาความสับสนงงงวยได้ดีที่สุด อาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด